มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า พามารู้จักพญารากหอม สมุนไพรต้นเจตผังคีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันเลยครับ
โอ้ยเบิ่งควายพุ่น
เจตผังคีครับ เป็นใบมนๆจังซี่ครับพี่น้องครับ คล้ายๆกัน คล้ายๆกับอัน ต้นเนี่ยก็คุณหมอ
ดูอันอันนั้น ดอกหยังก็ พุดทุ่ง
คล้ายๆดอกพุทธุงแต่บ่แม่นครับในเจตผังคีครับนี่
ใช้ขุดมาเบิ่งดูบัดนี้ ควายสิบ่ตำเราบ่
กล้วยสิบ่ต่ำบ่พี่น้อง
หลบก่อนบ่ พี่น้องมามาขุดต่อ
จ้า
เฮาหนีควายมาทางพี่
ยันกล้วยต่ำจ้า เจตผังคีพี่น้องครับ หรือว่าพญารากหอมครับ รากเขาหอมมากๆครับ
ขุดมาเบิ่งดูหอมอีหลีบ่ คนสมัยก่อนก็เอาไปเฮ็ดยาเด้อพี่น้องแก้ท้องเด้อ เอาขาดซ้ำ
ขาด โอ้หาคนหลายๆด้วยล่ะ
รากนี่กลิ่นหอมคัก ไปอยู่ในตำรับยาหอมหลายโตเด้อพี่น้อง
เป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อครับ เป็นยาขับลมอย่างดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ
สวยครับ
หอมตามจมูกเลยครับเนี่ย ครับกินหอมมากครับเป็นแบบยาหอมนะครับกินแบบยาหอมเลยครับ เมื่อนี้เขาก็มาขุดอันนั้นพร้อมเนาะ
อืม สมไก่อก
ครับผม เป็นยาขับลมครับพี่น้องครับ เจตผังคีครับ เป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับไส้รากของเขานี่ครับ กินของตามจมูกเลยครับขุดขึ้นมาอย่างสิครับ เป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเป็นยาขับลมเป็นยาทะลวงลมครับ และก็เป็นยารักษา อาการปวดในกระเพาะอาหารครับ เป็นยาขับลม ซอยให้ทำเลือดหมุนเวียนได้ดีครับพี่น้องครับ ช่วยให้เจริญอาหารเป็นยาบำรุงหัวใจครับกินหอม กินหอมแรงครับตามจมูกแบบยาหอมไทยเขาเลยครับ หรือว่าพญาหลักหอมครับเจตพังคีครับ อันนี้ใบแก้ของเขาเนาะก็เริ่มมีสีเหลืองครับ
สรรพคุณดีขนาดเด้อพี่น้องส่วนส่วนมากเป็นโรคแก้ท้องแก้ลม
ครับ เป็นยาบำรุงหัวใจครับ ครับ เป็นยาบำรุงหัวใจครับนี่ต้นของเขาครับพี่น้องครับ ต้นของเขาครับ เจตผังคีครับ เป็นยาบำรุงหัวใจเป็นยาทะลวง ลมครับ ช่วยให้ผายลมได้ดีครับ ต้มน้ำดื่มครับใช้รากของเขาครับ หอมคือยาหอมนี่ครับ ใช้รากต้มน้ำดื่มนะครับพี่น้องเด้อ มื่อนี้ก็พามาพร้อมควาย ฝูงควายครับพี่น้องครับ ครับมื่อนี้ก็พามารู้จัก ต้นเจตผังคีครับหรือพญารากหอมครับ เขาสิเป็นใบแบบนี้แหละครับใบม้วนๆแบบนี้ครับ ใบหยาบๆครับ ครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ อย่าลืมกด ติดตามให้ด้วยนะครับเด้อมื้อนี้สวัสดีครับ